ตอนนี้นะคะพี่ลูกว่าเรามี three things about นะคะ กับวงนี้เลยเขาเรียกว่าวงตำนานแห่งความ
พระเจ้า
บระความแปลก อะไร
ความระ
ความบระนะคะเป็นความแปลก
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนความระคืออะไร
ไม่รู้ว่าคือแค่คำว่าบระมันก็แปลกแล้วไง
เออจริงจริงเมฟเมฟขิงขิงอะไรอย่างเงี้ยเออ
มันก็คือ ใช่มันดูมีอะไรไงวงนี้นะคะ
นะ
เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยน่าจะสนุก เพราะว่าเป็นวงที่บระแล้วเราก็จะได้รู้3สิ่งที่ไม่มีใครเคยรู้เกี่ยวกับวงบระนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ ค่ะ So cool ค่ะ
Three thing about 3 สิ่งที่คุณไม่เคยรู้เกี่ยวกับวงโซคูเรื่องที่ 1 โจ๊กโซคูเคยปฏิเสธ demo ของก๊อฟโซคูที่ส่งเข้ามาที่แกรมมี่แล้ว โดยไม่ฟังเพลงครับ แค่เห็นหน้าแล้วก็บอกว่าหน้าแบบนี้ไม่ผ่าน
อืม โอ้โห มันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
จนตอนนั้นก็หัวเกรียนมาแล้วเราก็รู้สึกไม่ถูกชะตารู้สึกมันเป็นเด็กแป้นแลนคนหนึ่ง
อืม
ผมก็บาปนะก็เวรกรรมก็มีจริงมันก็สะท้อนกลับมาเหมือนบูมแมลงเขาปฏิเสธมันไปมันก็ปุ๊บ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  แล้วก็มาอยู่วงเดียวกันครับ ด้วยความบังเอิญ
นี่แหละฮะ ผมก็เพิ่งรู้ตอนที่ออกอัลบั้มไปกับโซคูแล้วเมื่อเพิ่งรู้มาเมื่อไม่นานมานี้ประมาณปีที่แล้วนะเพิ่งรู้ว่าเขานี่แหละเป็นคนที่จับ demo ของเราเนี่ย ทิ้งไปแต่ไม่ถึงกับทิ้งหรอกก็แค่บอกว่าเฮ้ยพี่ไม่ต้องไปดูหรอกวงนี้หน้าตาไม่ดีช่างมันเถอะ ครับผม
มันเจ็บก็ตรงที่พรหมลิขิตนั้นเข้ามา ผิดเวลา
แล้วคุณรู้หรือไม่เรื่องที่สอง
ว่าโจ๊กโซคูตอนนี้ต้องใช้ยาปลูกผมแล้วครับ
ไม่เปล่าคือหมอบอกว่าผมเส้นเล็ก
อ๋อผมเส้นเล็ก
ก็บางทีมันทำให้คนแบบเห็นเป็นเหมือนแบบ ขาวๆอะไรอย่างเงี้ย
ที่หัวนึกว่าจริงๆนึกว่าหัวล้านจริงๆไม่ใช่
ไม่ได้เนื้อผม อย่าพูดอย่างนี้มันพูดอย่างนี้ไม่ได้ไงก๊อฟมันผมเส้นเล็กแล้วก็กินให้มันขึ้นแบบแซงๆขึ้นมาให้มัน
ใช่ไหมครับ ครับ อ๋อ
ปิดๆไปอย่างนั้นแหละครับ
ครับ โอเคโอเคพอรอดได้ครับ
มันเจ็บก็ตรงที่พรหมลิขิตนั้นเข้ามา ผิดเวลา
เรื่องที่3นะฮะคุณรู้หรือไม่ว่าเมื่อไม่นานมานี้เจมส์โซคูยังฉี่รถที่นอนอยู่เลยครับ
เอาเรื่องนี้จริงอ่ะ
มันเพราะอะไรครับ
อืมันมีเรื่องอยู่ว่าจริงๆแล้วอ่ะ ผมเป็นอะไรไม่รู้อ๋อไอเลยกินน้ำขิงก่อนนอน
เฮ้ยมันฟังขึ้นป่ะ
เฮ้ยเอาได้อยู่
อ้าวแล้วก็ตื่นมาแฟนก็บอกว่าไม่รู้เหรอว่าน้ำขิงกินแล้วมันขับฉี่
อ๋อ
มีแฟนแล้วเหรอ
มีนะฮะ
ก็คือกินน้ำขิงก่อนนอนแล้วน้ำขิงขับฉี่
ใช่
ก็เลยฉี่รถที่นอน และนี่ก็คือ Three Thing About ของวง So Cool
โกรธคนบนฟ้าเกลียดโชคชะตาโทษพรหมลิขิตที่ทำให้พบเธอ แต่รักไม่ได้
รู้สึกว่าพี่ลูกว่าจะชอบใจเป็นพิเศษนะคะกับ three thing อันที่3 <laughs> ขำไม่หยุดเลย
จริงอ่ะ
ตอนนี้พูดไม่ได้แล้วนะเดี๋ยวก่อนให้พี่ลูกว่าขำก่อนเดี๋ยวเรามาย้ำดีกว่า อันแรกพี่ลูกว่าพี่โจ๊กโซคูลเคยปฏิเสธ demo ของพี่ก๊อฟที่ส่งมานำเสนอ
อ่า ใช่ค่ะ
มองคนจากภายนอกมากนะพี่โจ๊ก
เออ แต่วันหนึ่งนะด้วยโชคชะตาพรหมลิขิตเขาก็ได้มาร่วมวงเดียวกันนะคะแล้วก็มาเรื่องที่สองก็คือคุณโจงโซคุต้องใช้ยาปลูกผม
เริ่มไม่ได้แล้ว ใช่เป็นคนผมเส้นเล็ก
นะคะ จริงๆหัวล้านนั่นแหละ
<laughs> ไม่ได้พูดเขาบอกพูดงั้นไม่ได้ต้องพูดว่าเส้นเล็ก
อ๋อเหรอ โอเคโอเคขอโทษค่ะ
เวลากินแล้วยามันจะแซมขึ้นมาอะไรสักอย่าง
อ๋อ นะแล้วก็มาอันสุดท้ายนะคุณเจมส์โซคูดูคุณเจมส์ดูไม่ค่อยอยากตอบเท่าไหร่นะ
จริงดูกล้ำกลืนกับคำตอบมาก
แต่สุดท้ายก็กล้ามากนะคะที่จะตอ่บออกมานะคะเอ๊ะจริงๆน้ำขิงมันช่วยอย่างนั้นจริงเหรอคะ
ใช หรอช่วยป่ะแต่ว่าพี่เจมส์เขาตอบให้มันดูมีที่มาที่ไปนะไม่ใช่แบบเป็นเด็กนอนฉี่ราดธรรมดาอะไรเงี้ยอันนี้คือแบบฉันกินน้ำขิงน้ำขิงมันช่วยขับไม่ได้ตั้งใจอะไรอย่างเงี้ย
เออนะคะ
มันช่วยป่ะ
แต่วิธีการเล่านี่หามากอ่ะไม่รู้
<laughs> ถ้าใครทราบ
เป็น
SMS มาบอกพวกเราได้นะพวกเราจะได้ไม่ทานน้ำขิงก่อนนอนนะมันดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เออ จะบอกว่าเป็น Three Things About วันนี้ที่แบบตลกสุดละมั้งอันที่ 3เนี่ย
ใช่ทรี ใช่บะมากไม่ใช่บะบระ
เดอะ บระคะท่านพวกท่านนี่เจ๋งมากนะคะที่กล้าเอาเรื่องนี้มาเปิดเผยนะคะ
ใช่ปกติก็จะเป็นแบบตอนเด็กๆชอบเป็นอย่างงู้นชอบเป็นอย่างนี้น่ารักน่ารักอันนี้คือเป็น
อะไรอย่างนี้
three things about ที่ไม่มีใครรู้จริงๆอ่ะ
ถูกนะคะ
พี่ลูกว่ามีไหมอะไรที่ไม่มีคนรู้เลยเงี้ย แบบจริงๆพี่ลูกว่า
ต้องคิดก่อนอะ
ใส่หมวกเพราะว่า
หัวล้าน
ผมตรงนี้ไม่มีอะไรเงี้ย
ถูก
จริง
จริงๆทุกวันนี้นี่คือแบบทุกวันนี้นี่คือแบบต้องเอาสีดำทานะ
ไม่ใช่เดี๋ยวคนเชื่อพี่ลูกว่าใส่หมวกเยอะ
อ๋อไม่ใช่เอาเหรอ
<laughs> เป็น character
เดี๋ยวค่อย นายยังนึกไม่ออกเลยเดี๋ยววันหน้าแล้วกันนะชาชามีไหมมีไหม
ถ้าไม่มีกระดูกข้างหลังหนึ่งค่อนหนึ่งอัน
เฮ้ย หนึ่งข้อหนึ่งข้อ
หนึ่งอันอีกสมมุติว่านี่คือข้างหลังแล้วมันมีกระดูกกระดูกกระดูกใช่
อ่าอ่าอ่า
ด้านนี้หายไปอันนึง
ฮะ
ไม่มีเลยตั้งแต่เกิดแล้วมันก็กลายเป็นกล้ามเนื้อซึ่งตรงนี้มันจะปูดพี่ว่างกำตรงนี้
อ่าอ่า
เห็นป่ะ
เออจริง
มันคือกล้ามเนื้อ
คือกระดูกหายไปหนึ่งข้อเลยทำให้แบบกล้ามเนื้อเขาต้องสร้างความแข็งแรงขึ้นมาทดแทน
ใช่ ใช่ก็จะปูดปูดเวลาไปนวดคนก็จะถามว่านี่คืออะไร <laughs> ก็คือกล้ามเนื้อนะคะไม่ใช่อะไรแปลก
นะคะอ๋อ
นี่คือ three things about อันนี้ one thing about
ตายละอ๋อนี่นี่นี่
พี่รู้ว่าต้องไปคิดอ่ะมีแล้วอะไร
มีแล้วมีแล้ว
ทำไมคะ
นิ้วก้อยนี้นะคะที่มันเอียงอย่างนี้เกิดจากการเล่นกีฬา
ใช่นิ้วก้อยเอียงนิ้วก้อยเอียงทุกคนดูนิ้วก้อยพิการนะ <laughs> ดูดิเอียงเอียงมากเลยอ่ะ
จริงๆมันเอียงอะ
มันเอียงแบบเอียงเฉเลยอ่ะพี่ลูกว่า
คือมันเกิดจากการที่เล่นกีฬาตอนประถมค่ะแล้วก็
กีฬาอะไรคะพี่ลูกว่า
รู้สึกจะเล่นบาสเกตบอลหรือไม่ก็แชร์บอลแล้วแบบว่ามันก็
ซ้นเหรอ
ซ้อนยังไงไม่รู้คือเราก็ไม่ได้สนใจด้วยค่ะมันเด็กก็เจ็บๆเฉยๆแล้วก็ปล่อยไป
กลับถึงบ้านเอียงอย่างนี้เลยนะตกใจ
ปล่อยไปนานมากค่ะหลายเดือนจนแบบมาสังเกตตัวเองที่เอ๊ะทำไมนิ้วเราไม่เหมือนเดิม
แม่ อ๋อเหรอนี่คือไม่รู้เรื่องเลย
ไม่รู้เรื่องเลย
อีกวันนึงตื่นมานิ้วเอียงอย่างนี้แล้วเหรอเฮ้ยอันนี้โหดนะเด็กๆทุกคนต้องสังเกตนิ้วตัวเองนะคะเดี๋ยวโตขึ้นจะเป็นแบบนี้
เออ ถูกต้องค่ะระวังจะเป็นแบบนี้นะคะ
เฮ้ยดูดิ มันเอียงอย่างจริงจังอ่ะ
มันเอียงจริงจังนะคะต้องระวังจริง
อุ้ยน่ากลัวมากอ่ะเหมือนสป็อกใน Star Trek ที่เขาทำอย่างเงี้ยแต่พี่รู้ว่าเป็นแบบ
เงี้ยเหรอ
ข้างเดียว <laughs> เป็นแง่งอ่ะ เหมือนแง่งขิงอ่ะ
แต่ละฉันดูผิดปกติมากเลยอะทำยังไงดี
ไม่เป็นไรชาติก็ไม่มีกระดูกเหมือนกันพอกันแล้วพอกัน
ติดตามความสนุกได้ตลอด 24 ชั่วโมง ผ่านทางกล่องรับสัญญาณดาวเทียม GMMZ ทางช่อง 16 หรือรับชมผ่านทางจานดาวเทียมระบบ C band ที่ PSI ช่อง 171 หรือจานดาวเทียมระบบ KU band ที่ DTV ช่อง 10 และสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยชั้นนำทั่วประเทศ ทางออนไลน์สามารถรับชมได้ที่ www.gmmmusic.com/live หรือสามารถรับชมผ่านทาง mobile ได้ โดย search แอปพลิเคชัน GMM Channel บน App Store หรือชมผ่าน Android โดยพิมพ์ www.gmmmusic.com/live GMM Music บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี